เอิ้นขวัญบอยศิริชัยกลับบ้านบ้านฮักเอบีมอบมาลัยแสนกว่าบาทพี่น้องเพิ่นคำผานเป็นจังไดโอ้โหเรียกว่าสุดปังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับผม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบานทามิตรโกไปหนาโก้ไปหนาอย่างเดียวพี่น้อง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นล่าสุดพี่น้องเอิ้นขวัญบอยศิริชัยกลับบ้านบ้านฮักเอบีมอบมาลัยแสนกว่าบาทให้คำผาน
อืม ครับผม
ทางด้านของเพจดังข่าวลูกทุ่งเนาะเพิ่นได้ออกมาเขียนข่าวว่าจังซี่อ่ายุบยาเจอกับกระแสดราม่าจาก
ครับ
เอฟ ซี จากสวีเดนเพิ่นว่าเพียงแค่ส่งข้อความให้กำลังใจเพื่อนเท่านั้นจนบอยศิริชัยไลฟ์ตอบโต้สุดเดือดในช่วงที่ผ่านมา
อืม อืม อืม
ล่าสุดบอยศิริชัยตัดจบกระแสดราม่าเพราะฝั่งนั้นออกมาขอโทษแล้วงานนี้แฟนๆบ้านฮัก เอ บี บอยแอนผ้ากันศูนย์แทนพี่น้อง
ครับ
เลยร่วมกันเอิ้นขวัญบอยกลับบ้านผนึกกำลังทำมาลัยเอิ้นขวัญพ่วงใหญ่มอบให้กับบอสบอยบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยออนทั่วที่พัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีขึ้นก่อนคนติดตาม เอ บี บ่ได้หายไปไสบางเทื่อบ่ได้มีเวลาติดตามทุกมือแต่พอมีปัญหาเราพร้อมสู้แม้ยามสงบเราจะหยุมกันเองบ้างก็ตามเพิ่นว่า
ธรรมดา
อ่ะทุกคนพร้อมเป็นกำแพงพร้อม
อืม
support ศิลปินสุดใจยินดีต้อนรับหัวใจหลักของบ้านอีกหนึ่งดวงกลับมาอยู่เป็นขวัญและกำลังใจของชาวดอมเด้อพอเด้อเพิ่นว่า
ครับ
มาลัยพวงนี้ร่วมแล้วพี่น้อง หนึ่งแสนหกพันหนึ่งร้อย แต้มสุดๆไปเลยว่าซั่นอันนี้คือขอข้อมูลจากข่าวลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มีการออกมาเขียนข่าวถึงพระเอกบอยศิริชัยและก็แอนอรดีว่าซั่นเถาะซึ่งทางด้านของบ้านฮัก
ครับ ครับ
เอ บี ก็ได้มีการแชร์ข่าวนี้เข้าไปในกลุ่มบ้านฮักเป็นจังไดเพียงคำผานสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมา
โอ้โห สุดยอดพี่น้อง เอ้าเรียกได้ว่าก้อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
อ่า หลายๆคนก็คือสิฮู้แล้ว
ค่ะ
เกี่ยวกับประเด็นที่บอยศิริชัย อ่า ไปให้กำลังใจหมอลำซิ่งชื่อดัง แม่นบ่ล่ะ
อืม
เอ่อ แล้วบัดที่นี่ก็มี อ่า สิว่า เอฟ ซี ก็บ่แม่นดอก
ค่ะ
<coughs> มี อ่า เจ้าของเพจ อืม
เพิ่นบ่พอใจ
ทางต่างประเทศเพิ่นบ่พอใจพี่น้อง
ค่ะ
อืมเรียกได้ว่า
อืม
คนละฝั่งคนละฝ่ายตีจังซี่นะใส่ว่าหักคักหักแน่จังซี่นะ
อืม อืม
ก็เลยออกมาด่าแบบว่าดุเดือดพี่น้องแล้วบอยศิริชัยก็มีการไลฟ์สดตอบโต้อย่างดุเดือดเช่นกัน
อืม อืม
เรียกได้ว่างานนี้บ้าน เอ บี บ่ยอม
ค่ะ
อ่า คือว่าต้องออกมาเฮ็ดคลิปขอโทษ
อ่า
เออ แล้วก็โพสต์ขอโทษ เป็นพันๆโพสต์ว่าจังซั่นซะ แล้วบัดที่นี่พี่น้อง <coughs> เรื่องเล่ากะ อ่ากะจบแต่โดยดีซะเนาะ เพราะว่าทางพุ่นกะขอโทษมา
อืม
อ่า แล้วทางพระเอกบอยกะ คือว่า เอ้า ให้มันจบ จังซี่นะ
คือว่าบ่บ่อยากต่อความยาวสาวความยืดให้มันจบๆไปแต่ว่า
แม่น เสียเวลา
เข้าใจเด้เข้าใจความรู้สึกของ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับจังซี่แม้ถึงแม้ว่านี่มันบ่งบอกหลายๆอย่างสำหรับพระเอกบอยศิริชัยคือเป็นคนที่ว่าคือว่าเพิ่นทำใจได้เร็วเด้พยาคำผานแม่นบ่บางคนนี่โอ้ย
อืม แม่น อืม
ยืดยาวว่าซั่นเถาะบ่จบบ่สิ้นแต่ว่าสำหรับพระเอกบอยศิริชัยคือว่าหลังจากที่ลงไลฟ์แล้วก็ทำใจเห็นเพิ่นออกมาขอโทษแล้วก็อืมแล้วก็แล้วกันไปจังซี่นะ
ครับ อืม อ่าตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเนาะ
อ่าตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
แล้วบัดที่นี่น้อย
แนวใด
พ่อตั้งแต่อ่าศิลปินเพิ่นจบ
ค่ะอืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็จบนี่
ค่ะ
มันต้องแบบนี้พี่น้องในเมื่ออ่าต้นเรื่องเพิ่นจบเออเฮาเป็น
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นจบเฮาก็จบ
อืม
นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอ่อบัดนี้ทางด้านบอยศิริชัยได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้เนาะขอโทษเด้อครับเพิ่นว่า
อืม
เอ่อบางเทื่อที่ผมบ่น่าฮักแต่สุดท้ายคนที่อยู่ข้างหลังผมทุกก้าวคือบ้าน เอ บี เห็นบ่ครับเอ่อแล้วก็บ้านแฟนอ่าผมควรโฟกัสคนที่ฮักและก็สนับสนุนแฟนคลับทุกบ้านพี่น้องหน้าเวทีทุกๆหม่องคือสิ่งที่ผมต้องโฟกัสครับสำคัญที่สุดคือคนที่อยู่ข้างๆผมเสมอพิเศษหนึ่งคนนั่นก็คือแอนอรดีผิดพลาดที่ผ่านมาขอโทษนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วเห็นบ่ครับที่จริงแล้วถ้าสิมองแบบว่าเป็นกลางๆก็คือพระเอกบอยก็บ่ได้ผิดอีหยังเด้
ค่ะ ค่ะ อืม
เออเพราะว่าในเมื่อมีคนมาว่าให้เพิ่นก่อนและก็ล่ามไปฮอดบุพกาลงบุพการีจังซี่แม่นบ่เป็นไผไผก็เครียดแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม อืม
เออ
คือว่ามันเป็น
อาจสิอาจสิบ่บ่ใครได้เห็นเวลาที่เพิ่นแบบว่าสูนแห้งๆ
อืม
เออแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามนุษย์เฮามันก็ซ้ำนี่ล่ะ
คือว่าสัญชาตญาณของการปกป้องตัวเองเนาะบ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามล่ะพระเอกนางเอกหรือว่าผู้ใดก็ตามให้ผ่านทุกคนมีหัวใจมีจิตวิญญาณคือกันแม่นบ่สัญชาตญาณของการปกป้องตัวเองแม่นบ่อ่ะมีคนมาว่าให้อยู่บ่ยากก็มาว่าให้เพิ่นจังซี่แหมเป็นผู้ใดผู้ใดก็ต้องออกมาตอบโต้แน่ล่ะแม่นบ่ล่ะแต่ว่าก็ถือว่าเรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะต่างฝ่ายต่างทางคุณก็ออกมาขอโทษทางพี่ก็ให้อภัยกัน
เออ อืม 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 ครับ อืม
ถือว่าสำหรับบ้านฮัก เอ บี เป็นตัวอย่างของ เอฟ ซี แฟนคลับที่ดีเด้พญาคำผานสิว่าไปแล้วแม่นบ่
อืม ครับ
คือหัวใจเนาะถือว่าศิลปินที่เพิ่นทางนี่คือหัวใจของของบ้านฮักว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
แม่นบ่ล่ะพอตั้งแต่มีเรื่องราวหรือว่ามีอีหยังสิแม้ก็มีการออกมาเรียกว่าเป็นการรวมพลังกันเฮ็ดมาไล่ให้กับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเป็นการเอิ้นขวัญเพิ่นก็เข้าใจเนาะ
อืม อืม อืม
เอิ้นขวัญจังซี่แหมเอิ้นขวัญขึ้นคิงจังซี่แหมคือสิตกใจแฮงจังซี่บ่หรือจังใดประมาณใด
อืม ครับ อืม
อ่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำคุณภาพนะพี่น้องเนาะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนำทีมโดยพระเอกบอยศิริชัยและก็แฟนของเพิ่นนี่ละแอนอรดีเฮาสิเห็นทั้งคู่มีการออกมาเคลื่อนไหว
อืม อืม
หากันโพสหากันจังสี่แม้แอนอรดีก็มีการโพสหาบอยศิริชัยนอกจากเป็นสามีแล้วถือว่าเป็นเป็นครูเป็นอาจารย์จังสี่แม้เพิ่นคำผาน
อืม อืม อืม
อืม
อ่า
อ่ะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าอ่าแล้วก็หลายๆคนเนาะอ่าถ้าเฮาสิเว้าไปแล้วนี่ล่ะเพิ่นว่าความเป็นตาฮัก
อืม
อืมของบ้าน เอ บี เลยเด้นี่เออคือว่าเจตนาดี
ค่ะ
อืมอันผู้ใดสิมองว่าจังไดก็แล้วแต่มุมมองแม่นบ่ล่ะเออแต่ว่า สังคมหรือว่าคนทั่วไปก็สิตัดสินใจเองล่ะว่าเอออีหยังเป็นอีหยัง
อืม
อ่าตัดสินจากการกระทำของบ้าน เอ บี ฮักคือฮักจบคือจบจังซี่นะเออแล้วก็อ่า
อืม อืม โฟกัสที่ความสุข โฟกัสที่ความสุขแล้วก็ความม่วนความซื่นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายๆคนเขามาเบิ่งหมอลำเขามาติดตามศิลปินจังซี่แหมก็ต้องการอีหยังล่ะต้องการอ่าความสุขความม่วนแม่นบ่
แม่น อืม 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 อืม
การผ่อนคลายบ่แม่นเขามาเบิ่งแล้วมีตั้งแต่ความเครียดความอีหยังซี้เนาะ
ครับ
อ่าต่อไปก็เดินหน้านั่นล่ะ
อืมแล้วฝากฝากถึง
พ่อใหญ่พันธุ์ ฝากถึงหยัง
ฝากถึงอ่า เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ทางบ้าน
ค่ะ
เอ บี นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดบ่ทันฮู้มื้อนี้บอยแอน
ค่ะ
แล้วก็อ่าสิว่าจังใดล่ะได้ไปออกรายการทางทีวีช่องดังคุยแซ่บโชว์
รายการหยังล่ะพ่อใหญ่พันธุ์คุยแซ่บโชว์
แมนมื้อนี้พี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่นี่ที่แรกเด้
อ๋อ อืม
ที่แอนบอยเผยที่มาของลูกแฝดบุญธรรม
อ๋อน้องเพชรกับน้องพลอย
น้องเพชรน้องพลอย
ข่อยนี่เป็น เอฟ ซี เลยเด้น้องเพชรกับน้องพลอยนี่
อืม แล้วก็สิมีการเคลียร์ประเด็นพร้อม
อืม
ที่ว่าเดือดกลางอ่าไลฟ์สดกลางโซเชียลนี่ล่ะ
เรียกว่ากลายเป็นข่าวใหญ่ในประเทศไปเลยว่าซั่นเถาะสำหรับอ่าไลฟ์สดของพระเอกบอยศิริชัยมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเห็นคนแชร์เขามานี่บ่ดูเดือดเลย
อืม ครับ ครับ ผู้ใดอยากรู้จักอืมเรื่องเล่า
ค่ะ
ที่ไปที่มาเพิ่นก็สิไปเปิดใจยุ่งหมองนี้เลยพี่น้องคุยแซ่บโชว์มื้อนี้ห้ามพลาดเวลา
อืม
สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ด
อ่ะ
อืม
ไปรอติดตามว่าพระเอกบอยศิริชัยเพิ่นสิได้มีการออกมาเว้าถึงประเด็นนี้แบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า อืม อืม
แล้วก็อ่าลูกแฝดของเพิ่นน้องเพชรกับน้องพลอยตอนนี้กับ
อืม ที่ไปที่มาเป็นจังได
ที่มาที่ไปว่าซั่นเถาะ
เออตอนนี้ดังเลย
กำลังน่ารักแม่นบ่
แม่นคนติดตามหลาย
คือว่า คน
เป็นให้ก่อนพอกับแม่อีก
เอา บ่แม่นเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับบ้านเอ
อืม
บี เท่านั้นที่ติดตามน้องเพชรกับน้องพลอยขนาดเฮาจังสิเปิดขึ้นมาแต่ละมื้อต้องเบิ่งเขาไปเบิ่งคลิปน้องถึงแม้ว่าเราจะบ่แทบสิบ่ได้คอมเมนต์เลยล่ะแต่ว่าติดตามตลอดสำหรับน้องเพชรกับน้องพลอย
อืม ครับ
เบิ่งคุณยายของเพิ่นลงคลิปจังซี่นะเบิ่งแล้วเฮาก็ได้ยิ้มได้ยิ้มตามมาสั่นเถาะความน่ารักความใสซื่อของเด็กน้อยเนาะจังซั่นนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม อืม สวัสดีครับ